วันนี้วันที่ 1 มีนาครับนะช่วงเวลาประมาณสัก 10:26 นาทีเนี่ยที่สภ.เมืองนนทบุรีคุณปอตนุพัฒน์ก็คือเจ้าของเรือที่เกิดเหตุที่คุณแตงโมพลัดตกจากเรือบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็เดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ตรวจสอบร่างกายด้วยนะร่องรอยบาดแผลตามร่างกายต่างๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยสังคมก็ตั้งคำถามแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าจริงๆเนี่ยอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีการตรวจสอบร่องรอยบาดแผลร่างกายต่างๆทุกคนที่อยู่บนเรือด้วย หลังจากนั้นเนี่ยช่วงเวลาประมาณสัก 10:45 นาทีเนี่ยคุณกติกผู้จัดการของคุณแตงโมเนี่ยก็เข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมพร้อมกับทำการตรวจร่างกายและก็ได้นำเสื้อผ้าที่ใส่ไว้ในวันเกิดเหตุมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจด้วยโดยขณะที่เดินทางมานั้นเนี่ยก็สังเกตเห็นได้ว่ามีผู้ติดตามมา 1-2 คนซึ่งก็รีบพาคุณกติกเนี่ยพาเข้าห้องพนักงานสอบสวนไปอย่างรวดเร็วเลยฟึบฟับฟึบฟับเข้าไปเลยไม่พูดไม่จาและหลังจากออกจากห้องพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ต้องขึ้นไปตรวจร่างกายที่บริเวณชั้น 2 คุณกติกก็ไม่พูดเช่นกันก็ก้มหน้าก้มตาอยู่ตลอดเวลาไม่ให้สัมภาษณ์หรือไม่พูดอะไรกับสื่อสักนิดก็เช่นเดียวกับเมื่อวานที่ให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสเสร็จปุ๊บลงมาเจอนักข่าวก็ไม่พูดไม่จาเช่นกันก็รีบขึ้นรถไปคือมันเป็นอะไรผมไม่เข้าใจนะคือการที่จะพูดบอกเก้าเล่าสิบเนี่ยกับเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราจะพูดกี่ครั้งเนี่ยเราจะพูด10 ครั้งเราก็ต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งเพราะมันคือเรื่องจริงคุณอย่าเบื่อที่คุณจะต้องตอบคำถาม คุณอย่าเบื่อนะคุณอย่าเบื่อที่คุณจะต้องตอบคำถามเพราะทุกคำถามเนี่ยที่เขาสงสัยคุณจำเป็นจะต้องตอบ คุณจำเป็นจะต้องตอบถ้าครั้งแรกเนี่ยที่คุณตอบมาหรือการที่คุณไม่หลบหน้าคุณออกมาแสดงความรับผิดชอบทุกคนจะไม่มีคำถามอะไรเลย แล้วถ้าทุกคน5คนนี้เนี่ยพูดกันตรงๆแบบที่สอดคล้องกัน ไม่มีอะไรผิดพลาดครั้งที่1พูดอย่างนี้ครั้งที่2พูดอย่างครั้งที่1ครั้งที่3พูดอย่างครั้งที่1มันก็จบ แต่นี่1 2 3ไม่ตรงกันสักรอบเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่ทุกคนก็จะจ้องจับนะว่าคุณจะตอบอะไรถามคำถามอะไรคุณจำเป็นจะต้องตอบนะฮะเพื่อที่ชี้ความกระจ่างชัดชี้ข้อเท็จจริงให้กับคนที่เขารู้คนที่เขารักเพราะฉะนั้นมันจำเป็นนะก็อัปเดตประมาณนี้ช่วงสายๆของวันนี้เนี่ยนะฮะก็เดินทางไปให้ปากคำกันส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าจะตรวจสอบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ของ5คนที่อยู่บนเรือความสัมพันธ์กันก่อนหน้านี้เป็นยังไงคุยแชทอะไรกันบ้างตรวจสอบเส้นทางการเงินเรือก็จะนำกล่องดำไปตรวจสอบ ทุกอย่างแล้วก็เมื่อคืนนี้เนี่ยก็มีการจำลองสถานการณ์โดยนำคุณแซนเนี่ยขึ้นไปบนเรือเขาก็นำเรือที่รุ่นเดียวกันเลยนะมาเปรียบเทียบเลยให้คุณแซนขึ้นไปนั่งบนเรือแล้วก็ขับล่องเรือไปเลยตามแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยว่าความเร็วเท่านี้มันจะเป็นอย่างนี้นะคุณแซนนอนยังไงคุณแตงโมจับยังไงอะไรประมาณนั้นก็ต้องรอผลนิติวิทยาศาสตร์รอผลเจ้าหน้าที่ตำรวจในการพิสูจน์เมื่อคืนรอการตรวจสอบร่างกายการให้ปากคำแล้วก็หลักฐานที่คุณแม่ให้ไป ว่ามันจะสอดคล้องกันและบ่งชี้ว่าไปในทิศทางใดก็ต้องติดตามครับเอาใจช่วยนะฮะแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณแตงโมอีกสักครั้งหนึ่งขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ